นอนนะ
โอ้ได้อยู่
นอนนะนอนครับผู้ใดอ่ะ สวัสดีครับผมวันนี้เจอเซฟบกนะครับ เซฟบกบ้านนงเกษตรนะครับนนนงเกษตรหมากหม้อนงเกษตรตำบลหนองเมฆอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามมาโซเฟอร์ครับผมโซเฟอร์จันไหลไฮชิปนะครับ คอย พาไปเดินครับเดินสายถ่ายเผยแผ่พุทธศาสนานะครับ ทั่วประเทศครับผมเซฟบกครับโซเชียลก็ติดตามได้ที่เซฟบก Channel นะครับ นี้พา คุยกับเชฟบก
คำถามเราวันนี้เราเรียนไปมาไทยดีได้บ่
ว่าจะไป วันนี้ไปไหว้ไปกราบหลวงปู่ขำเจสาโลนะครับ ที่วัดหนองแดงครับผม เชฟบกอำเภอบ้านหนองแดงเป็นอำเภอนาเชือกใช่ไหมครับ ครับเชฟบกว่าใช่นะครับ วันนี้เชฟบกไปโซเฟอร์ส่วนตัวนะครับ โซเฟอร์นี่ไม่ไม่เอาอะไรมากครับเป๊ปซี่โค้กขวดหนึ่งนี่วิ่งทั้งวันครับผมติดทั้งวันนะครับ อย่างนี้เชฟบกเป็นวันสบายๆครับผม วันสบายๆชิวๆวันนี้เชฟบกทำอาหารอะไรดีครับผม ทำอาหารอะไรดีครับวันนี้ ทำวันนี้น่าจะเป็นลาบไก่นะเชฟบกนะ อยู่อยู่อยู่ น้ามีไอ้นั่นวะมีตะข่าตะไคร่วะเชฟบก หลายคือเก่าหรอ
อืมอืม
ครับผมเชฟบอกว่าเออนะครับ
โอ้ตั้งตาไทยถ้าเอาไอ้ดีได้บ่
ครับผม ครับ อันนี้ก็ ความคืบหน้านะครับของเชฟบกครับผม